สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ผมได้นำเสนอเรื่องของ DeepSeek มาหลายตอนแล้วนะครับ และในวันนี้ผมก็จะขอมาพูดถึงเรื่องของ DeepSeek อีกครั้งนะครับ เพราะว่าผลกระทบของ DeepSeek ก็ยังคงมีให้เห็นอย่างต่อเนื่อง และไม่เพียงแต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในวงการเทคโนโลยีของประเทศจีน และท่าทีของท่านผู้นำสีจิ้นผิงที่ได้ออกมาสนับสนุนธุรกิจเทคโนโลยีอย่างที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย รวมทั้งบรรยากาศที่กลับเป็นตรงกันข้ามสำหรับวงการเทคโนโลยีของอเมริกาที่ยังคงสะท้อนให้เห็นอยู่ในหุ้นของ Magnificent Seven จนกระทั่งผมก็ยังอยากจะตั้งคำถามที่ว่า หรือว่า DeepSeek ได้จุดประกายให้เกิดเป็นขาขึ้นของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของประเทศจีน และก็เกิดเป็นขาลงของอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของอเมริกา ที่ไม่ใช่เพียงแค่ความตื่นเต้น หรือความวิตกกังวลชั่วครู่ หรือว่ามันเป็นของจริงและเหตุการณ์จริงที่กำลังเกิดขึ้นครับ หรือว่านี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของดุลอำนาจทางเทคโนโลยีระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกาครับ ลองนึกภาพดูนะครับ ภายในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากที่ DeepSeek อาร์ หนึ่ง ได้เปิดตัว บริษัทยักษ์ใหญ่ด้าน เอ ไอ ของอเมริกาก็พากันปรับกลยุทธ์กันครั้งใหญ่ ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ OpenAI ซึ่งเป็นผู้นำทางด้าน เอ ไอ ที่เป็นผู้สร้าง ChatGPT ก็ได้ประกาศลดราคาการใช้งานโมเดลของ ChatGPT อย่างมีนัยสำคัญในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้ และเรียกได้ว่าเป็นการตอบสนองต่อราคาที่ถูกกว่ามากของ DeepSeek และไม่เพียงแค่นั้นนะครับ Google ก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉย พวกเขาก็ได้ออกแพ็กเกจของ Gemini ในราคาที่ถูกลงอีกเช่นกัน และนี่ก็เป็นความพยายามอย่างชัดเจนในการรักษาส่วนแบ่งการตลาดที่อาจจะถูกคุกคามจากคู่แข่งรายใหม่จากประเทศจีน แต่สิ่งที่น่าสนใจไปยิ่งกว่านั้นนะครับ ก็คือการที่ OpenAI ได้เปิดตัวโมเดล โอ สาม Mini ซึ่งเป็นโมเดลที่ใช้พลังในการประมวลผลน้อยกว่าโมเดลหลักของพวกเขา และนี่ก็อาจจะเป็นการยอมรับโดยปริยายว่าประสิทธิภาพต่อต้นทุนกำลังกลายเป็นปัจจัยที่สำคัญของ เอ ไอ แล้ว และไม่ใช่แค่ความสามารถของโมเดล เอ ไอ แต่เพียงอย่างเดียวอีกต่อไปและต้องเข้าใจนะครับว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการแข่งขันทางธุรกิจธรรมดา แต่อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานในสมการของต้นทุนและประสิทธิภาพของอุตสาหกรรม เอ ไอ ทั้งหมด ถ้าคุณสามารถสร้างโมเดล เอ ไอ ที่สามารถทัดเทียมกับผู้นำตลาดได้ในราคาที่ถูกกว่า ยี่สิบถึงสี่สิบ เท่านั้น มันก็จะหมายความว่าโครงสร้างของต้นทุนและการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้ก็กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแต่ปรากฏการณ์ในประเทศจีนกลับน่าสนใจยิ่งกว่านะครับ เพราะว่ามีทั้งคู่แข่งของ DeepSeek ที่ก็ไม่ได้นิ่งเฉย พวกเขาก็เร่งพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ของตัวเอง เพื่อไม่ให้ตกขบวน และก็ผู้ที่ไม่ใช่คู่แข่งของ DeepSeek ในประเทศจีนที่เร่งสนับสนุน และก็ประยุกต์ใช้ DeepSeek และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการประชุมครั้งสำคัญที่ท่านสีจิ้นผิงก็ได้ออกมาสนับสนุนธุรกิจเทคโนโลยีของจีนอย่างที่ต้องตกตะลึงกันทั้งโลกนะครับสำหรับคู่แข่งนะครับ บริษัท Tencent ซึ่งเป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีน ก็ได้เปิดตัว เอ ไอ โมเดลใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยที่จุดขายหลักของพวกเขาก็คือความเร็วในการตอบสนอง พวกเขาอ้างว่าโมเดลของพวกเขานะครับสามารถตอบคำถามได้ภายใน หนึ่ง วินาที ซึ่งเร็วกว่า DeepSeek อาร์ หนึ่ง ที่ต้องคิดสักพักก่อนที่จะตอบ และนี่ก็แสดงเห็นนะครับว่าคู่แข่งของ DeepSeek ในประเทศจีน ก็กำลังพยายามหาจุดแข็งและจุดต่างให้กับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ในตลาด เอ ไอ ที่กำลังร้อนแรง และ Alibaba นะครับซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ในวงการ e-commerce และเทคโนโลยีของจีน ก็ไม่ยอมที่จะน้อยหน้า พวกเขาได้เปิดโมเดล เอ ไอ ที่พวกเขาอ้างว่าเหนือกว่า DeepSeek อาร์ หนึ่ง ในทุกด้าน เพียงไม่กี่วันหลังจากที่ DeepSeek อาร์ หนึ่ง ได้สร้างความสั่นสะเทือนในวงการเทคโนโลยีของทั้งโลก และการแข่งขันในหมู่ของบริษัทจีนด้วยกันเองนะครับก็เริ่มที่จะดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งก็จะเป็นผลดีต่อการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ของจีนในระยะยาว และสำหรับผู้ที่ไม่ใช่คู่แข่งนะครับเราก็จะยังเห็นการตอบรับอย่างกว้างขวางจากภาคของธุรกิจ สถาบันการศึกษา และหน่วยงานต่างๆ จากทั่วประเทศจีน ผมได้เคยเล่าถึง บี วาย ดี และค่ายรถยนต์อื่นๆ อย่างเช่น Geely ที่จะเร่งประยุกต์ใช้เทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับจาก DeepSeek ในขณะที่บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่างเช่น Lenovo Baidu และ Tencent ก็ได้ผสมผสานโมเดลของ DeepSeek เข้ากับผลิตภัณฑ์ของตัวเอง การตอบรับอย่างกว้างขวางนี้นะครับก็แสดงเห็นว่าภาคเอกชนของจีนก็กำลังร่วมมือกันเพื่อผลักดันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของ เอ ไอ อย่างจริงจัง และก็ยังมีข่าวของการที่เครื่องใช้ในบ้านนะครับอย่างเช่นทีวีและเครื่องดูดฝุ่นก็เร่งที่จะประยุกต์เพื่อใช้ DeepSeek อีกเช่นกัน และในขณะเดียวกันนะครับมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งก็เร่งเปิดหลักสูตร เอ ไอ ที่ใช้ DeepSeek เป็นพื้นฐาน อย่างเช่นมหาวิทยาลัยเซินเจิ้นในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ ก็ได้ประกาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่ากำลังเปิดหลักสูตร เอ ไอ ที่อิงกับ DeepSeek ซึ่งก็จะช่วยให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่มีความสำคัญ และก็ยังครอบคลุมถึงประเด็นด้านความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัวจริยธรรม และก็ความท้าทายอื่นๆ มหาวิทยาลัยเจ้อเจียงในภาคตะวันออกของประเทศจีนนะครับก็เริ่มจัดหลักสูตรพิเศษเกี่ยวกับ DeepSeek และมหาวิทยาลัยเจียวทงในเซี่ยงไฮ้นะครับก็ได้นำ DeepSeek มาใช้เพื่อยกระดับเครื่องมือการเรียนรู้ เอ ไอ สำหรับหลักสูตรของตัวเอง และการเคลื่อนไหวเหล่านี้นะครับก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการการศึกษาเท่านั้นนะครับหน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่นอย่างน้อย สิบสาม แห่ง และบริษัทพลังงานของรัฐอีก สิบ แห่ง ก็ได้นำ DeepSeek เข้าไปประยุกต์ใช้ในระบบของตัวเอง และสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นนะครับก็คือท่าทีของรัฐบาลกลางของจีน ที่ให้การสนับสนุน DeepSeek อย่างเต็มที่ และใช้โอกาสนี้ในการกระตุ้นอุตสาหกรรม เอ ไอ ของประเทศ ผมขอยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่คิดว่าน่าสำคัญมากให้ฟังนะครับเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ก็ได้จัดการประชุมที่หาดูได้ยากมากกับผู้นำด้านเทคโนโลยีชั้นนำของจีน ซึ่งในการประชุมครั้งนี้นะครับ เหลียงเหวินเฟิง ผู้ก่อตั้ง DeepSeek ก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วมพร้อมกับบุคคลสำคัญระดับตำนานนะครับ อย่างเช่นแจ็คหม่า ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งของอาลีบาบา และผู้บริหารระดับสูงจากบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเช่น หัวเว่ย บี วาย ดี และเสี่ยวมี่ในการประชุมครั้งนี้นะครับ ประธานาธิบดีได้กล่าวประโยคที่มีความสำคัญมากว่า นี่เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับธุรกิจเอกชนส่วนใหญ่ และผู้ประกอบการที่จะแสดงความสามารถ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนนะครับถึงการสนับสนุนภาคเอกชนในการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ ท่านก็ยังเน้นย้ำอีกนะครับว่าการกำกับดูแลและขนาดของตลาดจีนให้ความได้เปรียบโดยธรรมชาติในการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ และนี่ก็เป็นการเปลี่ยนท่าทีที่สำคัญหลังจากที่รัฐบาลจีนเคยควบคุมบริษัทเทคโนโลยีอย่างหนักในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมานะครับความสำเร็จของ DeepSeek ก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้เท่านั้นนะครับ ก็ยังมีข่าวลือว่า DeepSeek ก็กำลังเร่งที่จะเปิดตัวโมเดลใหม่ที่เรียกว่า อาร์ สอง ในอีกไม่นานนี้เดิมทีพวกเขาวางแผนที่จะเปิดตัว อาร์ สอง ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับ แต่ด้วยกระแสตอบรับที่ดีเกินคาด พวกเขาก็จึงตัดสินใจที่จะเร่งกระบวนการทั้งหมด และต้องการที่จะเปิดตัวให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ และนี่ก็เป็นกลยุทธ์ในการรักษาโมเมนตัมและความสนใจจากทั่วโลกที่มีต่อผลิตภัณฑ์ของพวกเขาและสิ่งที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับโมเดล อาร์ สอง นะครับ ก็คือเป้าหมายของมันที่จะพัฒนาต่อยอดจากจุดแข็งของ อาร์ หนึ่ง โมเดลนี้มีเป้าหมายที่จะสร้างโค้ดได้ดีขึ้น และสามารถให้เหตุผลในภาษาอื่นๆได้ นอกจากภาษาอังกฤษ ซึ่งจะเป็นการขยายตลาดและการใช้งานทั่วโลกอย่างมีนัยสำคัญ เพราะหนึ่งในข้อจำกัดของโมเดล เอ ไอ ในยุคปัจจุบันนะครับ ก็คือการที่จะต้องพึ่งพาภาษาอังกฤษเป็นหลักแต่ที่น่าสนใจไปยิ่งกว่านั้นนะครับ ก็คือความสำเร็จของ DeepSeek ก็เป็นการจุดประกายการลงทุนครั้งใหม่ในอุตสาหกรรม เอ ไอ ของจีน หลังจากที่ภาคส่วนนี้ได้ซบเซามาหลายปี เราจะเห็นการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วในการลงทุนด้าน เอ ไอ ในประเทศจีน ในประเทศจีนตอนนี้นะครับ เรากำลังเห็นอัตราการระดมทุนที่ทำลายสถิติ นั่นแสดงให้เห็นว่านักลงทุนกำลังแย่งเข้าลงทุนในสตาร์ทอัพ เอ ไอ ของประเทศจีน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนนะครับ ก็ยังมีความลังเลและความกังวลเกี่ยวกับการลงทุนในภาคส่วนนี้ซึ่งตั้งแต่การเปิดตัวของ DeepSeek นะครับ ความรู้สึกของนักลงทุนได้เปลี่ยนไปอย่างมาก ผู้คนมองอนาคตของจีนในแง่ที่ดีขึ้นมาก ความแข็งแกร่งของตลาดหุ้นก็ทำให้ผู้ประกอบการมีความมั่นใจมากขึ้น และนักลงทุนก็เต็มใจที่จะเดิมพันมากขึ้น แต่ในขณะที่ประเทศจีนกำลังเฉลิมฉลองความสำเร็จของ DeepSeek และบรรยากาศของการลงทุนที่คึกคัก ทางฝั่งของอเมริกา บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านชิป อย่างเช่น NVIDIA ก็กำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน NVIDIA ได้ประกาศผลประกอบการไตรมาสล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ และถึงแม้ว่าตัวเลขจะยังดูดีมาก แต่ก็มีสัญญาณบางอย่างที่น่ากังวล การเติบโตของรายได้ชะลอตัวลงเหลือ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่ยังน่าประทับใจ แต่ก็เป็นการเติบโตที่ช้าที่สุดในรอบ เจ็ด ไตรมาส และต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์หลายคนได้คาดการณ์เอาไว้แต่สิ่งที่น่ากังวลในระยะยาวสำหรับ NVIDIA ก็คือการที่ DeepSeek สามารถสร้างโมเดล เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพสูง โดยใช้ชิปที่มีราคาถูกกว่า และมีกำลังประมวลผลน้อยกว่า และสิ่งนี้อาจจะทำให้บริษัทเทคโนโลยีทั่วโลกเริ่มตั้งคำถามว่าพวกเขาจำเป็นที่จะต้องจ่ายเงินอย่างมหาศาล เพื่อซื้อชิป เอ ไอ ราคาแพงของ NVIDIA อีกต่อไปหรือไม่ จากรายงานของนักวิเคราะห์ การเปิดตัวของ เอ ไอ ต้นทุนต่ำของ DeepSeek เมื่อเดือนที่แล้ว ก็ได้สร้างความกลัวเกี่ยวกับการชะลอตัวของการจ่ายเงินในชิป เอ ไอ ราคาแพงของ NVIDIA และก็ทำให้มูลค่าตลาดของบริษัทก็หายไปกว่าครึ่งล้านล้านดอลลาร์ภายในแค่วันเดียว ความกังวลเหล่านี้ก็ยังทวีความรุนแรงมากขึ้นเมื่อมีรายงานจากนักวิเคราะห์ที่สรุปว่า Microsoft กำลังยกเลิกสัญญาเช่าศูนย์ข้อมูลบางแห่ง ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณของการชะลอตัวในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานด้าน เอ ไอ และหุ้นกลุ่ม Magnificent Seven ซึ่งประกอบด้วยบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของอเมริกา อย่างเช่น Microsoft Amazon Meta Alphabet และก็รวมถึง NVIDIA ด้วย ก็ได้ถอยร่นจากจุดที่สูงสุดในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ NVIDIA มีประวัติที่ยอดเยี่ยมในการทำผลประกอบการที่เกินความคาดหมายของนักวิเคราะห์ในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา แต่ขนาดของการทำรายได้ที่เกินคาดก็เริ่มแคบลง เนื่องจากต้องเผชิญกับการเปรียบเทียบที่ยากลำบากจากการเติบโตที่แข็งแกร่งในปีที่ผ่านมา นักวิเคราะห์ทางการเงินของอเมริกาให้ความเห็นว่า DeepSeek ได้ทำให้นักลงทุนตกใจ แต่เมื่อพิจารณาถึงความได้เปรียบจากการเป็นผู้บุกเบิกของ NVIDIA และแผนการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่จากยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอย่างเช่น Meta หรือ Facebook นั่นก็เป็นสัญญาณว่าชิประดับ High-End ของ NVIDIA ก็จะยังคงเป็นที่ต้องการ แต่คำถามที่สำคัญก็คือจะเป็นที่ต้องการในระดับเดียวกับที่ผ่านมาหรือไม่สำหรับ DeepSeek ถึงแม้ว่าจะมีความสำเร็จเบื้องต้นที่น่าประทับใจ แต่ DeepSeek และอุตสาหกรรม เอ ไอ ของจีนโดยรวมก็ยังเผชิญกับความท้าทายที่สำคัญอีกหลายประการที่อาจจะส่งผลต่อการเติบโตได้ในระยะยาว ความท้าทายที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการแบนการส่งออกชิป เอ ไอ ขั้นสูงจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็ยังคงเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการพัฒนา เอ ไอ ในประเทศจีน เหลียงเหวินเฟิงผู้ก่อตั้ง DeepSeek ก็ได้ยอมรับเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมา โดยกล่าวว่าปัญหาของเราไม่เคยเป็นเรื่องของเงินทุน แต่เป็นเรื่องของการคว่ำบาตรชิประดับสูง ความกังวลนี้ก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อมีรายงานล่าสุดว่าสหรัฐอเมริกากำลังวางแผนข้อจำกัดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการห้ามการส่งออกชิปของ NVIDIA ไปยังประเทศจีน และก็กำลังปรึกษากับประเทศพันธมิตรเกี่ยวกับการเข้มงวดการควบคุมชิปต่อจีนมากขึ้น และสิ่งนี้ก็อาจจะทำให้บริษัทจีนเข้าถึงเทคโนโลยีชิปล่าสุดได้โดยยากขึ้นในอนาคตและประเด็นที่สองก็คือความกังวลเรื่องของความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวที่เพิ่มมากขึ้นในระดับนานาชาติ ประเทศต่างๆ อย่างเช่นเกาหลีใต้และอิตาลีก็ได้นำ DeepSeek ออกจาก App Store โดยอ้างเหตุผลด้านความกังวลเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัว และกระแสตอบรับในเชิงลบเรื่องนี้ก็อาจจะส่งผลต่อการขยายตัวของ DeepSeek ในตลาดของต่างประเทศด้วย และเมื่อพิจารณาภาพรวมทั้งหมดเราก็กำลังอาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในดุลอำนาจด้านเทคโนโลยี เอ ไอ ของโลก ความสำเร็จของ DeepSeek ก็อาจจะไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของบริษัทเทคโนโลยีที่ประสบความสำเร็จแห่งหนึ่ง แต่อาจจะเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ที่สำคัญถึงความสามารถของจีนในการแข่งขันและสร้างนวัตกรรมในระดับเทคโนโลยีชั้นแนวหน้า และนี่ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีที่จีนกำลังก้าวขึ้นมาจากการที่เป็นโรงงานของโลกไปสู่การเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมของโลก การตอบสนองอย่างรวดเร็วและเชิงรุกของรัฐบาลจีนก็แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นในระดับประเทศที่จะใช้โอกาสนี้อย่างเต็มที่ การประชุมระหว่างประธานาธิบดีสีกับผู้นำด้านเทคโนโลยีก็ไม่ใช่แค่การแสดงสัญลักษณ์แต่เป็นการส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงในนโยบายที่สำคัญและการให้ความสำคัญกับการพัฒนา เอ ไอ ในฐานะที่เป็นกลยุทธ์ระดับชาติและในขณะเดียวกันบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของโลกอย่างเช่น OpenAI Google และ Microsoft ก็กำลังต้องปรับตัวเพื่อตอบสนองต่อความท้าทายใหม่นี้ การลดราคาและการพัฒนาโมเดลที่มีประสิทธิภาพต่อต้นทุนมากขึ้นก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นและเราก็อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในโมเดลธุรกิจและแนวทางในการพัฒนา เอ ไอ ทั่วทั้งอุตสาหกรรมในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้และ NVIDIA ถึงแม้ว่าจะยังครองตำแหน่งของผู้นำในตลาดชิป เอ ไอ แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆที่ไม่เคยเจอมาก่อน การที่ DeepSeek สามารถสร้าง เอ ไอ ต้นทุนต่ำ โดยที่ใช้ทรัพยากรน้อยกว่ามากนั้น ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่ายุคของการใช้จ่ายเงินอย่างมหาศาลในชิปของ เอ ไอ ราคาแพงก็อาจจะไม่ยั่งยืนในระยะยาวแต่ยังไงก็ตามเส้นทางข้างหน้าก็ยังอีกยาวไกลและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน การแข่งขันด้าน เอ ไอ เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และเราก็อาจจะได้เห็นการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงอีกมากมายในปีต่อๆไป ความท้าทายด้านการค้าระหว่างประเทศ ข้อจำกัดของการส่งออกเทคโนโลยี และความกังวลด้านความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว ก็จะยังคงมีบทบาทที่สำคัญในการกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมนี้และไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือเราอาจจะกำลังเป็นประจักษ์พยานในการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจทางเทคโนโลยีครั้งสำคัญ ท่านคิดว่า DeepSeek จะเป็นแค่ราคาคุย หรือกำลังจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในแบบที่ผมได้พูดมาครับ ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับวัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ